สวัสดีครับพี่พาเงินนะครับผมได้ข่าวว่าชอบ got seven นะครับแล้วก็ชอบพี่มาร์คที่สุดนะครับผม <laughs> เออก็เออสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อกี้นี้นะครับผมทุกอย่างมันเป็นแค่การล้อเล่นเป็น คือแค่สถานการณ์จำลองที่ผมจำลองขึ้นมานะครับผมก็ไม่ต้องตกใจนะครับพี่พาเงินนะครับผมก็ เอ่อได้ข่าวนะครับว่าเวลาพี่พาเงินเหนื่อยๆเนี่ยจะคิดถึงพวกผม got seven จะฟังเพลงของพวกผม แล้วก็ได้กำลังใจจากพวกผมเนี่ยครับผมก็เป็นเกียรตินะครับผมอยากขอบคุณพี่พังเงินมากๆเลยนะครับคอย นำเพลงดีๆออกมาให้พี่พังเงินเนี่ยได้ กำลังใจอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะคอยอยู่ข้างๆจะคอยเชียร์อยู่ข้างตลอดไปนะครับเอ่อสำเร็จนะครับผมขอให้ทุกอย่างเป็นไปได้ดั่งใจของพี่พังเงินไร้อุปสรรคนะครับผมสู้ๆครับพี่พังเงิน
สู้ๆครับ 안녕
เนี่ยพังเงินไฟติ้ง
อ่า
Go go.
인사 제대로 한번 하고.
โอเคโอเค
자, 시작. Come and get it. got seven.
สวัสดีครับพวกเราคือเก้า
got seven.
อ่ะ อ่ะเรานั่งกันไหมนะ ไม่มีแรงเหรอครับผม
โอ้ย
힘이 없대. 그럼 우리 앉아서 하자. 아, นั่ง
오케이, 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 오케이. 앉아서.
นั่งครับผม
지금 기분이 어때요?
คือตอนนี้รู้สึกว่าแบบตามบุญกดบัตรน่าจะไม่เหลือแล้ว
아, บุญนะเหรอผมบุญกว่าอ่า
got seven เหมือนแบบเป็น part หนึ่งของชีวิตเราไปแล้วอะคือแบบเวลารู้สึกว่าแบบเราทำไม่ได้เราร้องเพลงเรา perform ไม่ได้เราก็ไปดูเวลาแบบ got seven perform ไปดูเวลา got seven ร้องเพลงทุกครั้งที่ไปคอนมันจะได้แรงบันดาลใจกลับมาตลอด ทุกวันคือแบบ <laughs> เราอยู่กับ got seven แบบเยอะมากอะแบบไม่ว่าจะทำอะไรคือแบบเราเครียดแล้วก็
울지 마요. 울지 마요.
<laughs> แบบ